สวัสดีค่ะ 14 ล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่มาให้กำลังใจนะคะ ก็จะถึงเวลา 4 ทุ่มแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตว่าขอเวลานิดนึงก่อนนอนนะคะ พอมาขอเวลานอน นอนดึกก็คงไม่ไหวนะคะ ก็คงจะเป็นให้นอนดึกก็คือตามปกติ เราก็ไม่ควรนอนเลย 4 ทุ่มเนาะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เรามาสู้เอากับเวลานะคะ ก็ต้องนอนดึกหน่อย ตอนนี้ก็เลยอย่างเต็มที่เนาะ เราอย่างเต็มที่เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ พอดีทำงานเปิดใช้คอมอยู่ <laughs> ก็เลยโอกาสมาแวะทักทายด้วย ขอเวลานะคะ ขอเวลากับทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ 41 ล้านดวงใจค่ะ ที่มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ พอดีเมื่อกี้พูดถึงเรื่องไปโรงพยาบาลนะคะ ทางโรงพยาบาลเขาประกาศตรวจเลือดนะคะ ในการคัดกรองหาไวรัสตับอักเสบชนิด B และ C นะคะ ซึ่งเราก็ไปตรวจแล้วก็ปกติ ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ โรคตับอักเสบ B และ C เป็นยังไง พอดีทางโรงพยาบาลเขาก็ให้โบรชัวร์มาเนาะ เราก็อ่านดูนะคะ โรคนี้ก็สำคัญนะคะ ตับอักเสบ B และ C ก็เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็ควรที่จะป้องกันไว้ แล้วก็การสัมผัสพวกสารพวกเลือดนะคะ สารน้ำเมือก สารคัดหลั่งอะไรพวกนี้ก็ถ้าเรามีแผลก็สามารถที่จะติดได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของไวรัสตับอักเสบบีนี้ก็สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าหากเราบางคนมันจะไม่มีอาการแสดงนะ พอเราจะมีอาการแค่เล็กน้อยนะคะ ซึ่งก็เป็นอาการไม่มากก็จะทำให้เราป่วยไปเราไม่รู้ว่าเราเป็นโรคตับอักเสบชนิดซีนะคะ ซึ่งถ้าใครที่ได้รับเชื้อตัวนี้เข้าไปแล้ว มันก็จะเป็นการติดเชื้อเรื้อรัง แล้วก็ตามมาก็จะเป็นตับอักเสบแบบเรื้อรังนะคะ ซึ่งก็จะเป็นค่อยเป็นค่อยไป ไม่ค่อยมีอาการอะไรมากมายนะคะ ซึ่งถ้าว่าเราไม่ได้รับการรักษา 10 ปี 30 ปี ก็โอกาสที่จะเป็นโรคตับแข็งได้นะคะ อันนี้สำคัญอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็จะต้องมีการคัดกรองตรวจรักษาแต่เนิ่นๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเข้าสู่ระยะตับแข็งเราปล่อยไว้นานเข้าไปอีกนะคะ โอกาสที่เราจะเป็นโรคตับแข็งก็ได้นะคะ เพราะว่าคนที่เป็นโรคตับแข็งจากไวรัส ตับอักเสบซีนะคะ ถ้าเรา ไม่รับการรักษาถ้าเป็นแล้วนี่ โอกาสที่จะเป็นมะเร็งตับก็ค่อนข้างสูง ก็เป็นโรคที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ถ้าใครเป็นตับอักเสบ อายุ 31 ปีขึ้นไปนะเขารณรงค์นะคะ ในการตรวจไวรัสตับอักเสบก็ให้รีบไปตรวจกันนะคะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราเป็นมาหรือเปล่านะคะ ส่วนมากถ้าใครแต่งงานก็ถ้าเป็นแล้วก็อาจจะต้อง ตรวจทั้งสองคนนะทั้งสามีและภรรยา นะคะ ช่วงนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเขารณรงค์ในการ คัดกรอง ตับอักเสบ B และ C นะคะ ก็อยากให้พวกเราเพื่อนๆนะคะ ถ้าอยู่ในประเทศไทยก็ไปคัดกรองนะคะ ตามที่นโยบายเขาให้ตรวจเลือดนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น ตับอักเสบมาแล้วนะคะ โอกาสที่จะเป็นมะเร็ง ตับอักเสบนะคะ ชนิด C นะคะ ถ้าเป็นแล้วเราส่วนมากมันไม่มีอาการ ถ้ามีอาการเราก็ต้องรักษานะบางทีก็มีอาการเหนื่อยเพลียนิดหน่อย ถ้าเราเป็นคนร่างกายแข็งแรงมันก็จะ ไม่มีอาการให้เห็น ดังนั้นเราก็ จะได้รับการ เป็นโรคตับอักเสบซีเราไม่ได้รับการรักษานะคะ10 ปี 20 ปี 30 ปีเชื้อที่มันอยู่ในร่างกายเราโอกาสที่มันจะเป็นโรคตับแข็ง ก็ เป็นได้ค่อนข้างสูงนะคะ และส่วนมากคนที่เป็นมะเร็งตับ ส่วนใหญ่ใครที่ติดเชื้อ ไวรัสตับอักเสบซีส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นมะเร็งตับนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเขาศึกษากันจริงๆนะคะ ก็คืออยากให้เพื่อนๆนะคะ มีโอกาสถ้าเขาประกาศก็ให้ไปตรวจคัดกรองตามที่เขามีนโยบายมานะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลเขาก็จะให้โบรชัวร์ในการ ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคตับอักเสบมา ซึ่งตัวเองก็ได้มาก็อยากจะเล่าให้พวกเราฟังนะคะ ว่าตัวเองก็ไปตรวจแล้ว ก็ปลอดภัยเนาะก็คืออยากให้คัดกรองไปตรวจตรงนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าดึกนะคะ ก็คง ใครที่นอนดึกก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้สามสาวจะ ไลฟ์บ่อยมากค่ะตอนนี้ไลฟ์ เพราะว่า เวลาเราไม่น้อยนะคะ ไม่มีเวลานะคะ ตามหาเวลาอยู่นะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ ตอนนี้ก็ต้องการที่จะได้เวลานะคะ ตอนนี้ยังติดนายร้อยอยู่นะคะ ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะคะ ก็เร่งสปีดอย่างเต็มที่ เพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์มา โอ้ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ ไม่ใช่อาทิตย์สองอาทิตย์ แต่เป็นเกือบเดือนนะคะ แล้วก็มาเร่งสปีดไลฟ์เอาตอนนี้ <laughs> ไม่รู้จะทันเวลาหรือเปล่า ก็ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณจริงๆ นะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ ตอนนี้ก็คือนอนดึก ปกติจะนอนแล้วนะคะ 4 ทุ่ม แต่วันนี้ก็ต้องมาขอเวลาก่อน <laughs> ขอเวลานะคะ กับเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ ขอบคุณ 29 ล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ตอนนี้ก็คงจะเร่งสปีดเต็มที่เลย ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ เข้ามาแล้วก็กดแวะมาทักทายกันได้นะคะ เพื่อที่จะได้ไปตามท่านได้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจสามสาว ตอนนี้ก็ให้ดูดอกไม้ไปก่อนนะคะ ดอกไม้ <laughs> ดอกไม้ ถ้าเป็นกลางวันก็จะพาชมสวนเนาะ สวน ในสวน โอ้ เยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ปลูกอะไรมากมายนะ ปลูกนิดๆหน่อยๆนะคะ ปลูกต้นสองต้นนะคะ แต่ว่ามีทุกต้น มีทุกอย่างอย่างนี้นะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ปลูก โอ้ หลายอย่างค่ะ ก็เพื่อที่จะเอาไว้กินไว้อะไรก็เราก็ มันปลอดสารพิษเนาะ เราก็ป้องกันตัวเองนะ พืชผักเราก็ปลูกเองได้ เราก็จะปลูก ส่วนใหญ่จะเป็นคุณตาคุณยายปลูก สามสาวนี้ไม่มีใครปลูกได้สักคน ปลูกตายหมด <laughs> โอ้ โอ้ ขนาดต้นดอกลีลาวดี ปกติปล่อยไว้มันก็ติดอยู่แล้ว เราไปปลูกตายเรียบ <laughs> พันธุ์ดีขนาดไหนก็ตาย ก็เลย โอ้ เสียดาย ขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกกำลังใจเลยที่มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาก็คือเป็นแรงใจให้กับสามสาวเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ตอนนี้ก็ 16 ล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามาก็แวะทักทายกันได้เลยเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณอีหลีเด้อจ้า สำบายดีพี่น้องทางประเทศลาวนะคะ พี่น้องจากต่างประเทศทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณอีหลีเด้อจ้านะคะ พี่น้องคนไทยจากต่างประเทศด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจสามสาวนะคะ อีกสักครู่ก็คงจะต้องหยุดไลฟ์นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนๆ ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ 14 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ สวัสดีค่ะ